สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ MadamPam กันอีกแล้วนะคะ หลายคนคงสงสัยว่าตอนนี้แพมอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ วันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่ค่ะ เราอยู่กันที่โรงแรม โนโวเทล แอนด์ รีสอร์ท นะคะเป็นเตียงฮันนีมูนสวีทสวยๆนะคะ ในห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมมากมายเลย อันนี้คือทีวี อันนี้คือโต๊ะทำงาน และอันนี้ค่ะที่นั่งเล่น และที่สำคัญค่ะ มีระเบียง นี่ เห็นไหมคะ พูดเลย พูดเลยค่ะ ตรงนี้นี่แบบว่า feel แบบสบายๆมาก มีสองที่นั่งไว้แบบว่าเมาท์มอยกันกับสามีอะไรอย่างนี้นะคะ เหมาะกับการแบบว่ามาพักมาเยี่ยมชมกันอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับคู่ฮันนีมูนอย่างเราใช่ไหมคะคุณวิทย์
ใช่ ดูดิวิวทะเลด้วย
เนี่ย เออวิวสวยๆนะคะ วันนี้เนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าแพมมาทำงานด้วยเที่ยวไปด้วยนะคะ วันนี้เรามากับกล้อง Missus World Thailand ค่ะ เลิศจริงๆดูสิอ่าหลายๆคนก็คงสงสัยว่าเอ้ยมาทำอะไรวันนี้เรามาถ่าย วี ที อาร์ แล้วก็เก็บตัวนางงามกันนะคะ ซึ่งดิฉันพูดเลยหน้าผมพร้อมมาก ประดุจเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวด <laughs> คุณแม่น็อตแม็กซิมยังตกใจว่านี่นี่คือแบบว่านางงามคนไหนคะนางงามจากแบบว่าเบอร์ไหนยังมีแค่สามสิบคนอันนี้สามสิบเอ็ดคนหรอ
ย้อนแสงเต็มๆเลย
และสิ่งสำคัญนะคะ ระหว่างเดินทางจากกรุงเทพมาถึงหัวหินใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งพูดเลยว่าอันขี้อันเยี่ยวมานานแล้วนะคะ เราก็จะมาพบกับห้องน้ำค่ะ แสนสวยของเราสบายนะคะ แยกเป็นสัดส่วนมากมายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีอ่างล้างหน้านั่นนู่นนี่ชักโครงชักโครกนะคะ เราจะมานั่งรีวิวกันตรงนี้เลย เห็นไหมคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมค่ะ มีสบู่ มียาสีฟัน มีผ้า มีนู่น มีนี่ครบมากมายนะคะ ที่คุณเห็นอยู่ในกล้องนี้ก็คือแบบว่าเป็นบรรยากาศจริงๆในห้องนี้กันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้อาบน้ำสวยๆนะคะ คืนนี้เราจะอาบกันพร้อมกันไหมคะคุณวิทย์
คัด
<laughs> เมื่อเราเปิดห้องเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือตู้อะไร ตู้เซฟค่ะ ภายในตู้เซฟก็จะแบบว่ามีรหัสไว้ใส่ของแบบเพื่อนิรภัยนะคะ อะไรสิ่งจำเป็นสำคัญนะคะสำหรับลิ้นชักก็มีอะไรคะ มีไดร์เป่าผมให้พร้อมระหว่างเล่นน้ำชั้นที่สองก็จะมีราคาเคาน์เตอร์บาร์ว่ากินแล้วเสียเท่าไหร่ และชั้นที่สามไม่มีอะไร ชั้นที่สี่ไว้เก็บอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีไม้แขวนเสื้ออะไรให้เรียบร้อย แต่ที่ดีงามพระรามแปดคืออะไรรู้ไหมคะ มีเตารีดด้วย มีที่รีดผ้าด้วย คืออันนี้คือแบบว่า confirm ว่าดีงามมาก ที่อื่นจะไม่มีเตารีดให้นะคะ ดิฉันขอ confirm ว่าที่นี่ดีมากตรงที่มีเตารีดให้นะคะ พร้อมกับมีไฟฉายด้วย รถเรือ perfect ผัวมองแพมไม่เห็นก็ใช้อะไรคะ ใช้ไฟฉายส่องนะคะ คุณวิทย์อ่าเก็บไปข้างตัวนะคะ เลิศค่ะ และเราก็มาถึงเตียงของเราค่ะ ซึ่งเป็นเตียงฮันนีมูนของเรานั่นเองนะคะ คุณวิทย์ขาขอพักแล้วก็ลงไปนั่งเอนกายหน่อยเถอะโอ๊ย ไม่ไหวแล้วคุณวิทย์ขามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วมานี่เร็ว เรามาคุยกันดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเฮ้ยเป็นคู่รักแล้วเรามาเที่ยวกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างดีงามไหม
จ้าสวัสดีครับอ้าย
อืม อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะคะอันนี้เราก็มาอยู่กันบนเตียงกันแล้วอืม
ไม่ต้องสวิววีวีวีดวิวอะไรนะครับ เราคบกันมา
อ่า
สิบสาม ปีแล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งจินตนาการไปต่อนะครับ
ค่ะ <laughs> นะคะเราก็แบบว่าเออมาครั้งนี้เนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็แบบว่ามาฮันนีมูนไปด้วยดีไหมคุณ
ดีมากครับ
อืม
ชีวิตวันธรรมดาเป็นอย่างนี้แหละออกต่างจังหวัดรถก็ไม่ติด
อืม
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็โอ้โหกว่าจะมาถึงที่นี่ปาอาจจะไป ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงเลยก็ได้
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแพมก็มาทำงานข้างนอกนะคะเราเป็นฟรีแลนซ์กันทั้งสองคนนะคะแพมเป็น makeup artist แล้วก็คุณวิทย์เป็นอะไรคะ
ตอนนี้อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ครับผมกับนักเขียนบล็อกอยากเป็นมาก
ใช่ค่ะแพมก็มาเดินสายยูทูบเบอร์เช่นเดียวกันนะคะอย่างเต็มตัวเลยพูดเลยนะจุดๆนี้อ่าแพมเองเนี่ยก็แบบว่าพอมาทำงานอย่างนี้ด้วยเราก็ได้มาเที่ยวด้วยเนาะดีงามมากเลยมากับกองประกวดเนี่ย
ใช่ ที่เห็นนี่วิวทะเลนะครับเนี่ยสวยมาก
อืม ค่ะ ใช่คือมันดีงามอ่ะเราแบบว่าเฮ้ยมาอยู่ด้วยกันแบบว่าฉลองครบรอบกันนิดๆอะไรอย่างนี้เอาล่ะคุณวิทย์คุณวิทย์คิดว่าเรามีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่แล้วมาเที่ยวด้วยกัน
นี่รีวิวห้องไม่ใช่เหรอ คลิปรีวิวห้องไม่ใช่เหรอ
เราก็ต้องสอดแทรกความรู้ที่ท่านผู้ชมสนใจเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
เงียบไปเลยเห็นปะล่ะค้างอ่ะ
จงรักกันนานๆครับ
จงรักกันนานๆและที่สาบงสาบานก็อย่าลืมกันนะคะ
<laughs>
<laughs> นะคะเอาล่ะเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะ
คือเรานอนโรงแรมอย่างนี้หรูก็เคย นอนโรงแรมไม่หรูแล้วแพงก็เคย
อืม
นอนโรงแรมแบบสามร้อยกว่าบาทก็เคย
เออ
นอนโรงแรมม่านรูดอันนี้ยังแต่ว่าเจอแต่กึ่งๆม่านรูด
เฮ้ยเรื่องเล่าขำมากอะวันนั้นที่แพรไปแต่งเจ้าสาวแล้วพอเสร็จปุ๊บมันคาบต่อเนื่องเดินทางจากชุมพรมาแต่งที่กรุงเทพแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็หาที่นอนกันผัวขับรถแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแต่งเย็นแล้วก็เช้ามืดต้องมาแต่งที่นี่เพราะว่าเอ่อชุมพรมันไม่มีเที่ยวไฟบินเนาะมันไม่ไม่ทันจริงๆเราก็ขับรถมาแล้วก็เสร็จสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะขับรถไปเออหาที่นอนสามเก้าเก้าค่ะสรุปเลี้ยวเข้าไปแค่นั้นแหละอ่ะพี่พี่พี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทำไมมืดจังเลยอ่ะเอาเข้าไป
<laughs>
ม่านรูด <laughs> นะคะอยู่กันขนาดนี้แล้วไม่ต้องม่านรูดแล้วก็ได้เนาะ
จ้า อืมไอเด็กโบกรถนี่คงนินทากันอยู่ละตอนนี้
รูดม่าน เออแบบว่าสงสัยออฟเด็กมาอะไรอย่างนี้
จ้า
ออฟมาจากไหนนู่นออฟมาจากไอ้อะไรนะสวนลุมออฟมาจากสวนลุมแต่มาเที่ยวแถวพระโขนง <laughs> อะไรอย่างนี้
ชุมพรเหรออ๋อ สามเนื้อเรื่องออกทะเลแล้ว
โคตรไกลเลย
โอเคงั้นแค่นี้นะคร
โอเคัค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบัาย
บสวัสดีคร บ